กลับเข้าสู่ช่วงที่2ครับทำไปคุยไปในรายการกลเม็ดพิชิตฝันนะครับในช่วงนี้ครับเราอยู่กันในคลาสเรียนวิชาคหกรรม ซึ่งเป็นคลาสเรียนใหญ่นะฮะแล้วก็มีการเจาะลึกลงมาที่คลาสเรียนอาหารไทย ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีความขึ้นชื่ออยู่แล้วทางด้านของ การเรียนคหกรรม แต่ว่าในคหกรรมเนี่ยเขาก็จะมี3รายวิชา
ค่ะ
ก็คือทำอาหาร
ค่ะ
เสริมสวยแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัดเย็บ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจที่สุดต้องมาก่อน <laughs> นะครับ อันนี้ครับสำหรับใครที่กำลังหิวอยู่นะฮะต้องมาดูเลยครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยครูเก๋นะครับจะเป็นคนแนะนำนะครับถึงเมนูที่สร้างชื่อที่นี่ด้วย
ค่ะ
เมนูอะไรครับ
เป็นแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักค่ะ
ทำไมถึงเป็นเมนูที่สร้างชื่อ
คือแกงเขียวหวานเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเมนูหลักที่คนทั่วโลกรู้จัก
ครับ
ฝรั่งจะรู้จักก็คือส้มตำ
ครับ
ผัดไทยแล้วก็แกงเขียวหวานเพราะหนึ่งคือความเผ็ดจะไม่มากฝรั่งทานง่าย
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
สองคือทำง่ายเดี๋ยวนี้มีเครื่องแกงสำเร็จรูปค่ะแต่ว่าของเราจะตำเครื่องแกงเองทุกครั้ง
ครับ ครับ อ่าฮะ
ถือเป็น signature ของเราว่าเราจะไม่ใช้เครื่องแกงสำเร็จรูปค่ะ
ครับตอนแรกเห็นบอกว่าทำง่ายนะฮะแต่พอเห็น อะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยอะคือมันดูแล้วเหมือนแบบน่าจะยุ่งยากไหม
ไม่ค่ะ คือถ้าวิธีการที่ง่ายที่สุดในการทำเครื่องแกงคือเราต้องเตรียมไว้แบบนี้
ครับ
เราจะได้รู้ว่าเราใส่อะไรหรือยัง หรือเราลืมอะไรหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ
นะ นี่คือวิธีการสอนของครูและห้องนี้นะคะ
ครับ
ทุกอย่างจะถูกเตรียมไว้ก่อน
ครับ
พอถึงเวลาลงมือทำนักเรียนเขาจะไม่มีการลืมว่าเครื่องปรุงเขามีอะไรบ้างใส่อะไรก่อนหรือหลัง
อ่าฮะ ครับ
ค่ะแล้วทุกอย่างมันก็จะครบอยู่ในนั้น
แล้วมี อ่าฮะซึ่งมันก็เป็นไปตาม step ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
พอเราเตรียมเครื่องปรุงตรงนี้เสร็จปุ๊บคือเครื่องพริกแกงเนี่ยเสร็จปุ๊บตำออกมาสำเร็จปุ๊บเราค่อยย้ายไป
ครับ อืมฮึ
ขึ้นหน้าเตา
ครับ
เราก็จะมีส่วนของหน้าเตาก็คือส่วนที่ต้องใส่ขณะปรุง
ครับ
ก็คือจะแยกไว้ต่างหากอย่างตอนนี้ก็จะเป็นพวกฟักกะทิหรือไก่จะถูกแยกไว้
อ่าฮะ ครับ
ตรงนี้จะเป็นแค่เครื่องแกงเท่านั้น
ครับ
ก็จะไม่งงละค่ะเพราะบางทีถ้าพริกก็คือพริกถูกไหมคะบางคนก็จะงงว่า อันนั้นตำหรือเปล่า
อืม
อันนี้ตำไหมหรือต้องตำทั้งคู่
อ่าฮะ
เราจึงต้องแยก
ครับ
ในการสอนเราจึงต้องแยกแต่ถ้าเป็นแล้วนักเรียนเขาจะแยกได้เองเลยว่าพริกส่วนนั้นคือตกแต่ง
อืม ครับ
พริกส่วนนี้คือพริกตำอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการง่ายต่อการสอน
อืมอ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมมาเรียนกับครูเก๋เนี่ย
ค่ะ
โดยที่พื้นฐานทางด้านการทำอาหารเป็นศูนย์น่าจะติดลบด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวยังไงต้องขอรบกวนครูเก๋นะฮะช่วยสอนหน่อย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
โอเคอันดับแรกของการตำพริกแกงเกือบทุกชนิดเลยนะคะคือการใส่เกลือ
ครับ ครับ
นี่คือเกลือ
อ่าฮะขอบคุณครับอ๋ออันนี้
เดี๋ยวให้น้องเขาช่วยนะคะ ใส่เกลือลงมาเลยค่ะอย่างแรก
ครับ อันนี้
เกลือนี่คือช่วยให้ไม่กระเด็น ต่อไปจะเป็นข่าค่ะอันนี้คือข่า
ข่า อ๋ออันนี้คือข่า
ใส่ลงไปเลยค่ะ เริ่มตำเลยค่ะตำจากข่าก่อนกับเกลือ
ตำก็คือตำไปปกติอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวให้น้องช่วยดูให้ ตำปกติค่ะตำข้างๆคือการตำไล่ แบบนี้ ตำไล่ ใช่ ถ้าเกิดเราตำลงไปตรงๆเขาจะตำละเอียดยาก
อ๋อครับ
ตำข้างๆค่ะตำไล่พอเริ่มละเอียดนะคะใส่ต่อไปก็คือตะไคร้
ครับ
ใส่ได้เลยค่ะ ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยนะครับ
แล้วก็ตำเหมือนเดิมค่ะ พอเขาเริ่มละเอียดนะคะละเอียดหรือยัง
ยังครับ คือขิงก็เป็นขิงขาเป็นขา
ถ้าภาษา โบราณเขาจะเรียกว่าแล่นใบนั่นคือยังไม่ละเอียด
ครับ
ค่ะ
ไอเราก็งงว่าเอ๊ะละเอียดของเขาเป็นยังไงอันนี้เป็นผงเลยนะฮะ
นี่ค่ะ <laughs> ตำข้างๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่เขาลงมาที่เขาอยู่ขอบ
อืม
ๆละเอียดขึ้นเลยเห็นไหมคะ
ครับ
อ่ะค่ะ
เหมือนกับว่าค่อยๆตำไปทีละส่วน
ใช่แบ่งตำเขาเรียกไล่ตำค่ะ
อ๋อ
ประหยัดแรงเราด้วยแล้วเขาก็จะละเอียดเร็วเพราะว่าเขาจะมีส่วนของ texture ที่โดนกับครกเยอะกว่าการตำลงไปตรงๆ
อืม
อ่าฮะ แบบนี้ นี่คือได้แล้ว
อันนี้ของผมต้องรอสักพักหนึ่งนะฮะ
<laughs> ต่อไปเป็นรากผักชีค่ะนี่คือรากผักชี
ครับ โอเคครับ
นะ ใส่ไปพร้อมผิวมะกรูดเลยค่ะ
ครับ
ผิวมะกรูดเนี่ยเราจะปอกออกมาจากเขาที่เป็นลูกก็คือเวลาปอกเนี่ยอย่าให้ติดชิ้นสีขาวๆ
ครับ
เอาแต่ผิวเขาจริงๆเพราะสีขาวจะทำให้ขมเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆในการทำอาหารคืออาหารไทยมักจะมีเคล็ดแบบเนี้ยซ่อนอยู่ในนั้นเสมอนะคะ
ครับ อืมครับ
โอเคใส่เลยค่ะ
อันนี้มะกรูดนะครับผิวมะกรูด
ผิวมะกรูด แล้วก็ตำไปจนละเอียดเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
เริ่มได้กลิ่นเขาหรือยังคะ
ครับกลิ่นเริ่มโชย เป็นกลิ่นหอมหอม
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่า
หอมหอมเย็นเย็น
น้ำมันหอมระเหยเขาจะอยู่ที่ผิว มะกรูดเนี่ยค่ะแล้วก็การตำเครื่องแกงจะต่างจากการปั่นเครื่องแกงอย่างเห็นได้ชัด
ๆครับ
การปั่นจะไม่หอมเท่านี้
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ความช้ำค่ะ กลิ่นจะออกมาจากความช้ำถ้าเราปั่นเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ละเอียดแล้วเขายังไม่ทันช้ำ
อ๋อ ดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วคือ ยากอยู่พอสมควรเลยนะถ้าเกิดว่าไม่เคยทำนะอาจจะใช้เวลานานเลย ทีนี้เนี่ยนักเรียนที่มาหลายๆคนนะครับผมเห็นค่อนข้างที่จะดูหลากหลาย
ใช่ค่ะ
เป็นใครมาจากไหนอะไรกันบ้างครับ
ก็คือส่วนมากจะเป็น ผู้สูงวัยที่อยู่บ้าน
ครับ
มีเวลาก็มาเรียน
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็คนที่จะไปประกอบอาชีพ
ครับ
ไปทำงานต่างประเทศอย่างคลาสของเราเนี่ยทั้งเช้าทั้งบ่ายนักเรียนของครูเนี่ยมีไปต่างประเทศทั้งสองคลาสเลยมาเรียนโดยเฉพาะเพื่อที่จะไปทำงานเป็น
อืม ครับ
เปิดร้านเองเป็นพนักงานที่ต่างประเทศค่ะ
อ๋อ ครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดมุ่งหมายในการเรียนที่แตกต่างกันไปอีกด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ นะฮะเวลาตำเสร็จแล้วจะออกเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะพริกแกงเขียวหวานเครื่องเขาจะเป็นสีเขียวทั้งหมด
อ๋อนี่คือที่มาของความเขียวของแกง
แกงเขียวหวานใช่ค่ะ
แล้วจากตรงนี้นี่คือเราก็เหลือแค่ใส่เครื่องที่เหลือแล้วก็ตำให้เสร็จ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือใส่เครื่องทั้งหมดตำเสร็จเดี๋ยวเราจะไปแกงแล้ว
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้นะครับก็ ครกนี้เรียบร้อยสักที <laughs> นะครับเรียบร้อยสักทีหลังจากตรงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยเราจะไปต่อกันตรงไหน
ค่ะ เราจะไปแกงแล้วค่ะเริ่มแกงเราจะนำพริกแกงฝีมือพี่พัดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ไปลงกระทะค่ะ
โอเคนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ
ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้เรามาอยู่กันอีกมุมหนึ่งของโต๊ะนะครับซึ่งตรงนี้จะเริ่มแกงแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยขั้นตอนนี้มีอะไรที่เราจะต้องทำบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มจากใส่หัวกะทิเพื่อที่จะผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ
ครับ อ่าฮะ
พี่ออนเชิญค่ะ
หัวกะทิคืออันนี้มาเป็นน้ำ
ใช่ค่ะอันนี้คือหัวกะทิซึ่งเวลาคั้นเราจะต้องคั้นน้ำแรกคือหัวกะทิเสมอนะคะเราไม่ได้ใส่ทีเดียวหมดเราจะแบ่งผัดค่อยๆทยอยผัดจนกว่าเครื่องแกงจะหอมและแตกมัน
ครับ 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 อ๋อ
โอเค
อันนี้
ใส่ไปสักครึ่งนึงอะค่ะ
โอ้โห ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นนมนะฮะ ดูแล้วดูคล้ายกันมาก
มันคือหัวกะทิค่ะ
หัวกะทิหางกะทิเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
หัวกะทิเขาจะเข้มข้นที่สุดค่ะคือน้ำแรกที่เราลงมือคั้น
ครับ ครับ
เขาจะเข้มข้น จนใช้ผัดเครื่องแกงได้เพราะเดี๋ยวสักพักเขาจะแตกเป็นมันเขาจะมีน้ำมันในตัวเองเยอะ
ครับ อ่า ครับ
ส่วนหางกะทิเราจะเอาไว้เติมเพื่อที่จะเพิ่มน้ำแกงอะค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าอยากได้น้ำแกงเยอะเติมหางกะทิ
อืมครับ
ขณะที่ใส่ กะทิลงไปแล้วเราต้องคนตลอดเวลาไม่งั้นกะทิเขาจะเป็นก้อน
อืม
แล้วแกงเราก็จะไม่เนียน
อ๋อครับ
เดี๋ยวพอรอหัวกะทิแตกมันเราค่อยใส่
ครับ
พริกแกงนะคะ
อันนี้ก็คือต้องรอดูด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าเขาจะเป็นน้ำมันลอยขึ้นมาขอบๆก็จะมีน้ำมันให้เห็นเป็นใสๆนั่นคือวิธีดูว่ากะทิแตกมันแล้ว
อ่าฮะ ครับ อันนี้คือส่วนตัวแล้วไม่เคยทำอาหารนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าแตกมันคือยังไงเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้ดูเป็นครั้งแรกเลยครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ส่วนของ การเรียนการสอนเนี่ยครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือสำหรับมือใหม่เนี่ยอย่างผมเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ง่ายเลยนะ
ค่ะ
คือนักเรียนหลายๆคนที่มาเรียนเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อนหรือเปล่าครับ
มีทุกอย่างเลยค่ะทั้งคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นเลยพอเป็นแล้วก็เป็นอยู่แล้วแต่อยากได้สูตรที่เป็นมาตรฐาน
อ่าฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ
สูตรโบราณหรืออะไรก็แล้วแต่หรือกับข้าวแปลกๆค่ะเขาก็จะมาบอกครูว่าครูอยากได้แบบนี้นะคะอยากได้แบบนี้นะคะ
ครับ อือฮึครับ
เราก็จะค่อยๆใส่ให้เขาไปทีละอย่าง
ครับ
อย่างบางคนจากทำอะไรไม่เป็นเลยสามารถกลับไปทำกับข้าวให้ที่บ้านทานได้แล้ว
อื
ใช่
มนะฮะทีนี้ในส่วนของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เจอในการเรียนการสอนเนี่ยเจอบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีบ้างบางส่วนอย่างวัตถุดิบบางประเภทคือหาไม่ได้ไม่ใช่ฤดูกาลเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะใช้วิธีใช้อย่างอื่นทดแทน
ครับ อือฮึ ครับ
เราก็จะสอนเขาว่าโอเคอย่างบางคนไม่ทานฟักก็เป็นมะเขือแทนหรือว่าไม่เป็นมะเขือก็เป็นฟักทองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ครับ อืมครับ ครับ
ส่วนมากอุปสรรคจะอยู่ที่วัตถุดิบ
อืมวัตถุดิบ
ค่ะว่าหาซื้อไม่ได้อย่างวันนี้จริงๆเราใส่ใบพริก
ครับ
แต่ใบพริกหาซื้อไม่ได้
ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ประมาณนี้ค่ะส่วนมากวัตถุดิบเนี่ยค่ะจะเป็นอุปสรรค
ครับ อืม ครับ
ใช่
อันนี้มันฟูเป็นฟองเต็มไปหมดแล้วอันนี้คือ
นี่คือเขาเริ่มจะเป็น
เป็นแตกมัน
แตกมัน ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะเขาจะเริ่มมีน้ำมันใสๆขึ้นมาขอบ
อ๋อครับ อันนี้คือ ลงใส่แกงได้หรือยังครับยังใช่ไหมครับ
ๆยังค่ะ คือการผัดเครื่องแกงสำคัญเลยคือต้องใจเย็น
ครับ
อย่ารีบเพราะว่าถ้ารีบเครื่องแกงเขาก็จะไม่หอม
อ๋อฮะ
มันจะเหม็นเขียวแทนต้องค่อยๆผัดไปใจเย็น
อืม เป็นขั้นตอนที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่ว่า
ๆมันเป็นรายละเอียดค่ะใช่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆที่บางคนแบบโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกหอมเหมือนกันแต่เวลาแกงออกมารู้เลยค่ะกลิ่น
มีผลมาก ครับ อืม
สีเขาจะยังไม่ได้ที่ก็คือต้องอย่างแกงมัสมั่นเนี่ย บางครั้งผัดเป็นชั่วโมงนะคะเฉพาะเครื่องแกงไม่นับเวลาแกง
ครับ อืม
ใช่ค่ะ เราก็ต้องคนตลอดนะคะเพราะว่าถ้าไม่คนเนี่ย จะเห็นเขาเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆ
อ่าใช่เป็นก้อนจุดๆอ่าฮะ
ใช่นี่คือขนาดเราคนตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดเราไม่คนเลยเขาจะเป็นเม็ดใหญ่ๆ
มันก็จะเป็นแบบเป็นไขเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เอาละครับตอนนี้ครับเราจะเริ่มใส่แกงแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้แตกมันได้ที่แล้วเวลาใส่แกงเนี่ยใส่ทั้งหมดเลยเททั้งหมดเลย
ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ ตักเลย
อ๋อ
อันนี้ดูรู้เลยนะว่ากลัว <laughs> ยังไม่หมดค่ะ
กลัวกลัวสะดุ้งกลัวกระเด็นขึ้นมา
ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด เขาจะมากระเด็นตอนผัดเนี่ยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
พี่ออนขอหัวกะทิค่ะ นี่คือการทยอยใส่หัวกะทินะคะ
ครับ
เราจะไม่ใส่พรวดเดียวลงไปทั้งหมดเราจะค่อยๆผัดเขาแบบนี้
อ๋อ
นี่สีเป็นแกงเขียวแล้วเห็นไหมคะ
ครับ
เริ่มหอมหรือยังคะ
แล้วอย่างไอ้ที่มันเป็นไขเป็นก้อนๆตอนแรกเนี่ยอันนี้คือจะทำยังไงให้มัน
เขาจะหายไปเองค่ะ
อ๋อหายไปเอง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นก้อนใหญ่ๆมากๆเนี่ย
มันก็จะไม่หาย
ไม่หายใช่ถึงได้บอกว่าต้องคนตลอดเวลาทุกครั้งที่ผัดเครื่องแกงแล้วใส่กะทิ
ครับ ครับ
ต้องผัดตลอดเวลา
อะไรอย่างนี้กรณีคนที่ชอบกินพวกกะทิอะไรพวกนี้ <laughs> กินเป็นก้อนๆก็อาจจะมันปากเหมือนกันนะ
ใช่มันเลี่ยน
<laughs> อันนี้ก็คือแกงเขียวหวานนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการทำทีนี้เนี่ยครับอยากจะถามถึง feedback ของคนที่มาเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ ก็คือเด็กนักเรียนที่นี่จะค่อนข้างอยากได้สูตรที่เป็นโบราณจริงๆเขาจะนำไปประกอบอาชีพซึ่งมันจะเป็นจุดเด่น
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หาทานยาก
ครับ
อย่าง ครูเคยสอนแกงจืดลูกลอก
ครับ
ครูสอนตั้งแต่เขาล้างไส้ทำเองทุกอย่างซึ่งครูคนจะงงว่าเฮ้ยมันยาก
ครับ
แต่สุดท้ายมันออกมาโอเคค่ะ
ครับ
feedback ของเด็กๆที่นี่คือจะแบบชอบให้ทำแบบเนี้ย
ครับ
แกงที่แบบไม่ค่อยมีคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแค่ชื่อผมก็ไม่เคยฟังแล้วนะฮะจริง
แกงจืดลูกลอกคือเขาค่อนข้างใช้เวลามากค่ะแค่ต้มไส้อย่างเดียวก็นานละ
ๆครับ อ่าฮะ
อ่า
นี่ครับโอ้โห
นี่เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเดือด
อันนี้คือเราก็ค่อยๆใส่ไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะค่อยๆใส่จนหัวกะทิเขาหมด แล้วหลังจากนี้เราก็จะค่อยๆเติมไก่เริ่มปรุงละ
อ๋อก็เป็นขั้นตอนการปรุงไป
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ
คือ แต่ละคอร์สของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ105
ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของพวกอุปกรณ์พวกนี้นักเรียนที่มาเรียนที่นี่จะต้องซื้อเพิ่มไหม
นักเรียนที่นี่จะซื้อเฉพาะวัตถุดิบ
ครับ
พวกของสด
ครับ
แต่เครื่องปรุงเรามีให้อุปกรณ์ทุกอย่างเรามีให้
มีทางนี้หมดแล้ว
ค่ะนอกจากว่าอยากเป็นมีด
ครับ
นักเรียนอาจจะถนัดมีดของตัวเองก็เอามาได้
ครับ อ่าฮะ
ค่ะแต่ที่ต้องเสียสตางค์ซื้อนอกเหนือจากนี้มีแค่วัตถุดิบที่ใช้ในแต่ละวันเท่านั้นซึ่งเฉลี่ยออกมาแล้วตกคนละไม่เท่าไหร่แล้วแต่เมนู
ครับ ครับ
ถ้าอย่างเมนูไหนเป็นอาหารทะเลก็จะสูงนิดนึงแต่ว่าโดยเฉลี่ยออกมาแล้วก็ถือว่า คุ้มค่า
ครับ
กับการที่105 บาทที่เสียไปก่อน
ใช่ครับ
คุ้มมากค่ะ
จริงๆแล้วคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับลองฟังดูครับ105 บาทนะครับเรียนกันนานมากเลยนะฮะแล้วก็แต่ละอาทิตย์นี่คือถ้าเกิดมาเป็นแกงจืดก็แกงจืดหมดเลยรับรองว่าคุณเก่งใน1อาทิตย์แน่นอนนะฮะ
หมดเลย เราเรียนทั้งหมด120ชั่วโมงสำหรับอาหาร
ครับ ครับ
และอีก80ชั่วโมงเป็นขนมไทย
อ๋อ
เรามีคลาสขนมไทยด้วยคือต่อจากอาหาร
ครับ คือรวมกันอยู่แล้วใน 105 บาท
ใช่ทั้งหมด200ชั่วโมงค่ะสำหรับ 105 บาทที่เสียไป
ครับ นั่นคุ้มมากเลยนะครับ คือต่อให้หารออกมาเนี่ยคือครั้งละ1 บาทเอง
1 บาทโดยประมาณ
1 บาทเองนะโดยประมาณ ถูกกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้เริ่มได้กลิ่นแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวพอเขาได้ที่เรารอให้เขาแตกมันอีกครั้งแล้วจะใส่ไก่เราต้องผัดของสดก่อนยกเว้นเนื้อปลาเขาจะคาวเราจะใส่สุดท้าย
หอมเลย ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ใส่ได้เลยค่ะ
คือต้องบอกเลยนะฮะว่ากลิ่นนี่แบบยั่วยวนมากเลยนะฮะตรงช่วงขั้นตอนนี้คือจะใส่ไก่แล้ว
ใช่ค่ะพริกแกงเราเริ่มได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปคือใส่ไก่
ครับ อ่าฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยเป็นการปรุง
ใส่เลยค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสแล้ว
อ่าฮะ
โอเคเราก็ผัดตัวเนื้อไก่สุกนะคะ
ตรง ครับในนี้ไปเลย
แล้วเราก็ปรุงรสใช่
นี่นะฮะแล้วสำหรับตรงช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพูดคุยกับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่นะครับ2คนด้วยกันนะครับหลังจากที่มาเรียนแล้วก่อนเรียนกับหลังเรียนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแตกต่างกันมากแค่ไหนและได้อะไรกลับไปเจอกันในช่วงหน้าครับ
อีกหน่อย